สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาไลฟ์สดกันเรื่อง เกี่ยวกับมรดกที่ประเทศเยอรมันครับสำหรับลูกค้าผมนะครับ ลูกค้าคนนี้ได้เงินไปแล้วครับ หลายล้านนะครับ ตอนนี้เราจะมาดูเรื่องเกี่ยวกับมรดกนะครับ อีกตัวหนึ่งสำหรับ ลูกค้าคนนี้ว่ามันทำแม่งยังไงไม่รู้ ผมก็เลยอยากจะโทรหาลูกค้าแล้วต้องการให้ลูกค้าเนี่ย มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ให้ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ วิเคราะห์พิจารณาไปด้วยกัน แล้วก็น่าจะมีความรู้ต่อไปนะครับผมมา สวัสดีครับผม
ใช่ ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ยินเนาะ โอเคได้ยินขอเสียงหน่อยครับ
ได้ยินค่ะ
ผมไลฟ์สดอยู่นะครับ ไม่ต้องบอกชื่อนามสกุลนะครับผมเนาะ คืออย่างนี้ <coughs> ได้ยินนะโอเค
ค่ะได้ยินค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตผมไลฟ์สดไม่ต้องบอกชื่อนามสกุลเพราะไม่เป็นความรู้สำหรับคนไทยที่อยู่ต่างแดนนะครับ อ่ะข้อแรกก่อนนะครับผมตอนนี้ทางญาติพี่น้อง ของทางทนายของเราได้เขียนจดหมายไปหาทาง ของกรมมรดกที่ประเทศเยอรมนีนะครับเนาะแล้วเขา จะถามว่าคนที่ชื่อเอวาชแลกคือใคร
เป็นหลานสาวของสามีค่ะเป็นลูกของพี่สาว
เป็นลูกของพี่สาว ของสามีคุณ
ค่ะ
คุณแต่งงานกับเขามานานหรือยังครับ สามีคุณ
ถามว่าจดทะเบียนได้ปีกว่าค่ะแต่ว่าใช้ชีวิตด้วยกันมา5
ปีกว่า
ปี
5 ปีแล้วคุณมีลูกด้วยกันกับเขาที่ประเทศไทย
ใช่ ใช่ค่ะ
จำกันได้ไหมครับ FC นะหลายๆคนที่จำได้ นะครับผมช่วยเขาอยู่โอเคไปต่อคืออย่างนี้ หลานสาวเขาได้บอกไปทางหน่วยข้าราชการว่า เงินยังคงเหลืออยู่ประมาณ 15,000 ยูโร และไม่มีพินัยกรรม อ่ะพินัยกรรมเรารู้ว่าไม่มีพินัยกรรมคุณเป็นภรรยานะครับแล้วก็มีลูกกับเขาด้วยกันเท่ากับคุณกับลูกมีสิทธิ์ที่ได้รับเงินมรดกจากสามีคุณอันนี้ถูกต้องนะโอเคนะเพราะมี2คนเขามีลูกติดไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่เคยแต่งงาน
ไม่เคยแต่งงานไม่มีลูกติดนะเท่ากับคุณลูกคุณเป็นลูกคนแรกของเขาเลยเท่ากับได้
ใช่
แต่ผมทำแม่งก็คือว่าทำไมเขาจะเขียนว่าแค่15,000 ยูโร แล้วคนที่เป็นหลานเนี่ยผมจะพูดว่าเป็นคนที่เป็นหลานเนี่ยเขาบอกว่า วันที่ 4 มกราคม 2566 เขาบอกไม่จำเป็นที่ต้องได้รับเอกสารยืน การสืบทอดมรดก เขาเป็นหลาน คุณเป็นภรรยา และลูกของคุณก็มี เพราะฉะนั้นหลานไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเขียนอย่างนี้ เพราะว่าคุณได้แค่เงินของ BMW ของบริษัทนั้นอย่างเดียวแต่อย่างอื่นไม่ได้แล้ว อันนี้ก็ข้อสงสัยของเราว่าไม่ใช่ความจริง นะครับ เขามี อะไรบ้างที่ประเทศเยอรมันคุณลองอธิบายผมฟังหน่อยเราวิเคราะห์ไปด้วยกัน
หนู ค่ะหนูอะได้ยินแกบอกว่าแกน่ะมีที่ดิน
อือฮึ
มีที่ดินแล้วก็แกมีบ้านหนึ่งหลังที่แกอาศัยอยู่กับแม่
อือฮึ อือฮึ
ค่ะแกบอกหนูแบบนี้
โอเค เพราะฉะนั้นเรามาพูดคุยกันเพื่อให้ FC ของทางที่อยู่ทางประเทศเยอรมันนะครับหรือทางโซนยุโรปได้ความรู้ไปด้วย โอเค หลานสาวเนี่ยเขาบอกว่าแค่ได้แค่ประมาณ 15,000 ยูโร แต่จริงๆแล้วคุณบอกว่ามีบ้านมีที่ดินด้วยนะครับผมอันนี้เราต้องเขียนให้ทนายของเราเนาะทนายของเราอยู่ที่ประเทศเยอรมันนะครับผมเนาะ แล้วเขาบอกว่าไม่ต้องสืบทอดมรดก ก็คือว่าแค่ คุณได้เงินบำนาญจาก BMW เท่านั้นพอแล้วอันนี้สำหรับผมไม่โอเค นะครับเขาสามารถเขียนยังไงของเขาก็ได้นะครับแต่สำหรับผมไม่โอเคโอเคไหมเท่ากับเราจะตรวจสอบต่อไปว่าเขามีบ้านมีอะไรบ้างนะครับทนายนะครับผมโอเคไหม
ค่ะ
ข้อนี้เข้าใจนะครับผม
ค่ะ
ขอเสียงดังนิดนึงนะครับนิดนึงนะครับผม
ค่ะเข้าใจค่ะคุณชัย
โอเค โอเค ทนายได้เขียนว่าเขาต้องการ3คำถามจากคุณนะครับที่คุณต้องตอบทนายนะครับทางเราสวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามานะครับผมคุณเมรี่แล้วก็คุณแคทนะครับผม ข้อ1บำนาญจาก BMW ได้จ่ายให้คุณกับลูกแล้วหรือยังจ่ายไปยังครับ
จ่ายแล้วค่ะ
จ่ายแล้วนะโอเคจ่ายไปแล้วนะครับผม ข้อ2ถูกครับ โอเคข้อ2ลูกความรับ ทราบข้อใดๆเกี่ยวกับนะครับผม ทรัพย์สินเงินทองของสามีคุณมีอะไรบ้าง เหมือนคุณบอกผมเมื่อกี้ว่ามีบ้านมีที่ดินถูกต้องไหมครับผม
ใช่
คุณต้องเขียนให้ผม
ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าคุณต้องยืนยันให้ผมว่า มีบ้านมีที่ดินเพราะฉะนั้นทางทนายของเราจะตรวจสอบให้นะครับคุณต้องบอกด้วยมีที่ มี สัง ริมหาทรัพย์อะไรต่างเงินทุนต่างๆมีไหมมีอะไรต่างๆมีหุ้นไหมอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยก็เขียนให้ผมดูด้วยว่ามีหรือไม่มีนะครับผมถ้าคุณบอกไม่รู้ก็บอกไม่รู้เท่านั้นจบนะครับผม ข้อที่3 ลูกความนะครับลูกชายและคุณซึ่งเป็นทายาทก็คือทนายบอกซึ่งคุณเป็นทายาทนะ ตามกฎหมายละได้คนละครึ่ง ของผู้ สามีของคุณ นะครับ และคนอื่นไม่มีสิทธิ์ข้องเกี่ยวคือคุณกับลูกคุณสองคนเท่านั้นเอง นะครับ แต่ มันมีแต่ หลานเขาบอกว่า ครอบครัวศาล บอกว่า มีข้อมูลต่ำมากๆอาจเป็นเช่นการยืนยันการสืบทอดโดยที่ไม่จำเป็นคือเขาบัดเบี่ยงอ่ะเขาไม่อยากให้คุณขึ้นศาลต่อไป แต่ผมคิดว่าเราต้องขึ้นศาลต่อไป นะครับผมเพราะคุณมีลูกกับเขา
ค่ะ
นะครับ คุณมีลูกกับเขาเพราะฉะนั้นทางทนายก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่าเขาจะไม่มีเลขที่บัญชีที่ประเทศเยอรมนี นะครับผม ทางทนายบอกว่าทางเราก็ไม่เชื่อว่าผู้ชายคนนี้สามีคุณจะไม่มีเลขที่บัญชีเลยที่ ประเทศเยอรมนีอันนี้ผมไม่เชื่อเขามีเลขที่บัญชีไหมครับที่ประเทศเยอรมนี
หนูไม่เชื่อว่าเขาจะไม่มีหนูเชื่อว่าเขามีหนูมั่นใจ
เท่ากับหลานตัวเนี้ยเขาหลอก แล้วก็เขียนมาเพื่ออะไรเขารู้ไหมผิดกฎหมายน่ะว่าเขาเขียนว่าไม่มีอะไรทั้งสิ้นอย่างงู้นอย่างนี้มีแค่ตัวเดียวมีเงินแค่ IBMW เท่านั้นเองที่คุณได้แต่สำหรับผมคือไม่โอเค ต้องสู้ต่อไป เพราะฉะนั้น คุณต้องตอบข้อ1ข้อ2ข้อ3แล้วคุณก็ตอบว่าเรื่องธนาคารน่าจะมีผมแนะนำว่าให้เขียนคุณต้องเขียนเองนะผมไม่สามารถเขียนแทนคุณได้คุณต้องเขียนรับรองเป็นภาษาไทยมาจากนั้นผมจะแปลเป็นภาษาเยอรมันให้เพราะว่าผมให้คำแนะนำไหมผมให้คำแนะนำคุณนะครับแต่ว่าคุณต้องเขียนเองยืนยันเองว่าคุณเขียน แล้วผมแคปหน้าจอจากทางไลน์ของคุณว่านี่นะคุณเป็นคนเขียนตามนั้นนะครับเพราะฉะนั้นข้อ1บรรณาจาก BMW ที่คุณได้รับแล้วเขียนว่าใช่ ได้รับแล้วโอเคไหมครับผมเดี๋ยวค่อยทำการบ้านแล้วส่งมาให้ผมเนาะ
ค่ะ
ข้อ2ก็คือว่า
ค่ะ
ถ้าคุณรู้ว่ามีอะไรทรัพย์สินเงินทองเช่นมีบ้านมีหุ้นอะไรต่างๆคุณก็เขียนเข้าไปข้างในให้ผมด้วยช่องทางไลน์นะครับผมให้ผมด้วยโอเคไหม
ค่ะ
ข้อ3ลูกและคุณมีสิทธิ์ 50% นะครับผมของมรดกของผู้ตายก็คือสามีคุณ โอเคไหมครับ
ค่ะ
ข้อ4นะครับผมเพิ่มให้แล้วกันครับว่าดิฉันคิดว่าน่าจะมีคิดว่าก่อนฉันคิดว่าน่าจะมีทรัพย์สินเงินทองและมีเลขที่บัญชีธนาคารที่ประเทศเยอรมันจากนั้นทางทีมงานทนายของคุณชัยสแซนเป็นทนายของประเทศเยอรมันนะครับผมเป็นทีมงานคุณชัยนะก็จะตรวจสอบออกมาว่าอะไรเป็นเรื่องจริงบ้าง ใช้เวลา จะบอกว่าการเป็นผู้รับมรดกนะไม่ใช่ปุ๊บปั๊บได้เลย ต้องใช้เวลา บางคนเป็นลูกค้าผมแล้วบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดือนหน้าก็ได้เงินแล้วไม่ใช่ใช้เวลา และสำคัญที่สุดก็คือว่าใบมอบอำนาจเนี่ยมันจบไปแล้วจะบอกว่าถ้าสามีคุณมอบอำนาจให้หลานเขาทำแต่สามีคุณเสียชีวิตแล้วเท่ากับโมฆะ ไม่สามารถเดินเรื่องต่อได้แล้ว อันนี้บอกให้ทราบไว้ก่อนนะครับไอใบมอบอำนาจของสามีคุณที่ให้ หลานสาวเขาทำก็คือฟราว เดี๋ยวก่อนชื่ออะไรนะฟราวเชล
เอวาช
นะครับผม
เอวาช
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับผมเนาะ
ค่ะ
ก็ผมคิดว่าผมไม่เชื่อที่เขาพูดอะไรมาเพราะฉะนั้นทีมงานคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ก็จะตรวจสอบต่อไป เคลียร์ไหมครับ
ค่ะ
เนาะเพราะผมดูแล้วมันทะแม่งทะแม่งนะครับคนไทยมีความรู้ สิทธิ์ของคุณก็คือเป็นสิทธิ์ของคุณนะครับในเรื่องนี้เช่นลูกคุณนะครับมีสิทธิ์ที่จะได้ทรัพย์สมบัติที่ทนายบอกเขียนว่า50-50 คือแม่ได้50และลูกได้50แต่ว่าหลานสาวเขาบอกว่าได้แค่ประมาณ 15,000 ยูโรเท่านั้นจบแล้วไม่มีแล้ว และบ้านน่ะ ธนาคารน่ะ เขาก็ฮุบเอง เพราะฉะนั้นผมไม่ให้คุณเซ็นตัวนี้ แล้วก็สู้ต่อไป โอเคไหมครับ
ค่ะ
เคลียร์ไหม
ค่ะคุณชัย เคลียร์ค่ะ
เคลียร์เนาะ ผมขอดูต่อไปสิ
ค่ะ
นี่ไง ตัวต่อไป ทางทนายของเราได้เขียนจดหมายตอบโต้ไปนะครับผม ว่า ทางเราไม่โอเคเกี่ยวกับที่คุณเขียนไปนะครับว่าคุณได้แค่ 15,000 ยูโรนะครับผมมันต้องได้มากกว่านี้เพราะฉะนั้นทางเราขอคำยืนยันจากคุณก่อนจากนั้นทางทนายก็มีคำยืนยันจากคุณเรียบร้อยแล้วก็จะส่งให้ทางศาลหรือกรมมรดกตรวจสอบอีกครั้งว่าสามีคุณมีอะไรบ้างที่ประเทศเยอรมนีโอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
ตามนี้เนาะ เคลียร์ไหมครับผม
ค่ะ เคลียร์ค่ะ
เนาะ อันนี้เราก็ช่วยเต็มที่แล้วสิ่งไหนที่ผมสามารถทำได้เราก็จะทำนะครับสิ่งไหนที่ผมทำแล้วนะครับผมทำให้ได้อันไหนที่ผมบอกไม่ดีก็ผมบอกตามประสบการณ์นะ 17-18 ปีก็ไม่ดี ประมาณนี้ครับ อันนี้เคลียร์ใช่ไหมครับผม
เคลียร์ค่ะคุณชัยคะ
ครับผม
หนูกราบขอบพระคุณหนูกราบขอบพระคุณคุณชัยกับทีมงานค่ะ
ไม่เป็นไรครับแล้วหลานเป็นไงบ้าง
ค่ะน้องสบายดีค่ะคุณชัย
ไม่ไปตัดอ้อยแล้วนะ
ไม่ไปแล้วอยู่กับน้องเลี้ยงน้องอย่างเดียวตอนนี้
โอเค นะครับผมทุกอย่างลงตัวนะ
ลงตัวค่ะคุณชัย
มีความสุขไหมตั้งแต่เจอผมมาเป็นไงบ้างครับ
ค่ะหนูมีความสุขหนูขอบคุณหนูกราบหนูใช้คำว่าหนูกราบขอบคุณค่ะคุณชัย
หลาน ดีขึ้นอนาคตเราสู้เต็มที่นะอย่างน้อยคุณก็มีเงินแล้วเพื่ออนาคตและได้เงินแม่ไม้ด้วยก็ดีใจด้วยนะครับแล้วหลานก็ได้ด้วยตอนนี้เราก็สู้ต่อไปสำหรับ
ค่ะ
ทรัพย์สินเงินทองของคุณและลูกของคุณ
ค่ะคุณชัยคะเรียนถามนิดนึงแล้วเงินแม่ม่ายนี้จะได้ช่วงไหนคะ
อีกต้องบอกว่าเยอรมันใช้เวลานาน
เพราะว่าเราเดินเรื่องไป6 เดือนแล้วเนาะ
6 เดือน7 เดือน8 เดือนก็จะใกล้มาแล้วครับพอบางคนบอกเมื่อไหร่จะได้เงินสักทีเมื่อไหร่ได้เงินสักทีเพราะว่าเยอรมันบอกไว้ก่อนว่าเป็นประเทศที่ ช้ามาก ช้ามาก
ค่ะ
ไม่ใช่คุณคนเดียวนะลูกค้าผมหลายๆคนที่สามีเสียชีวิตนะครับผมช้ามากแต่เราเดินเรื่องไปแล้วต้องรอ ฮะ
ค่ะ
สิ่งที่ผมทำได้ก็คือว่า แค่เขียนจดหมายแล้วถามว่า เมื่อไหร่จะได้เงินสักทีเท่านั้นเองผมทำได้แต่มันก็มีผลเสียเพราะว่า อ่านแบบนี้6 เดือนแล้วผมก็เขียนไปว่านี่นะมันเกิน6 เดือนนะเมื่อไหร่คุณจะโอนเงินให้ ลูกค้าผมสักทีอันนี้ผมสามารถทำได้ โอเคไหมแต่ว่าบางคนทำแค่2
ค่ะ
เดือนแล้วถามเมื่อไหร่จะได้เงินถามเมื่อไหร่ได้เงินระวังโดนแกล้งนะครับผมบอกไว้ก่อนแต่สำหรับคุณอ่ะ6 เดือนแล้วผมจะส่งจดหมายไป ถามเขาว่าเมื่อไหร่จะได้เงินแม่ม่ายสักทีนะครับโอเคไหมครับ
โอเคมากค่ะ
เนาะขอให้อยู่มีความสุขครับแล้วสู้กันต่อไปนะ
ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณคุณชัยกับทีมงานมากๆนะคะ
ไม่เป็นไรครับเต็มที่ครับยินดีครับผมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
FC ครับนี่ก็คือ คิดว่าเป็นแม่แบบหรือเป็นประสบการณ์สำหรับ คนไทยถ้าทางฝั่งของ เยอรมันหรือฝรั่งเอาเปรียบเนี่ยผมจะไม่ยอม นะผมจะไม่ยอมเลยว่าเป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้น สิ่งไหนดีผมก็บอกดีนะสิ่งไหนไม่ดีผมบอกไม่โอเคเนี่ยโกงกันชัดๆเลยเพราะฉะนั้นผมไม่สามารถที่จะให้เขาโดนโกงได้นะครับแล้วก็คนไทยบางคนอ่านหนังสือไม่เป็นแล้วอ่านมันก็ได้เท่านี้เองแต่จริงๆแล้วถ้าเรามาคิดกันดีๆนะมันไม่ใช่แบบนี้มันต้องได้มากกว่านี้ ก็คือเขาเป็นภรรยา นะครับเขาเป็นลูกเขาได้50-50แล้วคุณเป็นหลานจะได้อะไรอ่ะก็ไม่ได้อะไรจากทั้งนั้นเพราะฉะนั้น คุณจะมีใบมอบอำนาจเข้าใจว่ามีใบมอบอำนาจนี้แล้วนะครับผมเข้าใจ ว่ามีใบมอบอำนาจนี้แต่สามีของเขาเสียชีวิตแล้วใบมอบอำนาจนี้ก็โมฆะไปเพราะฉะนั้นเราไม่เชื่อในจุดนี้นะครับผมเนาะขอบคุณมากครับ FC ทุกท่านครับผมคิดว่าไอ้สิ่งนี้ที่ผมมาไลฟ์สดให้ฟังคงจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยไม่มากก็น้อยให้กับสาวไทยที่อยู่ประเทศไทยหรือสาวไทยที่อยู่ต่างประเทศได้รับทราบและเป็นอุทาหรณ์ต่อไปนะครับใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้คุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ